ก็เป็นคู่รักที่น่ารักและลงตัวแบบสุดๆ สำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวสวย เบลล่าราณีแคมเปญและไฮโซหนุ่มหล่อ วิลชวิณเจียรวนนท์ที่ความรักอยู่ในโหมดจริงจัง และเขาสองคนก็มั่นคงในความรักแบบต่างคนก็ต่างคลั่งรักกันสุดๆ ที่พอทุกอย่างมันลงตัวขนาดนี้ ทั้งฐานะหน้าที่การงาน หน้าตาในสังคม รวมถึงลักษณะนิสัยของเบลล่าและวิลที่เข้ากันได้ดีมากๆ จนทำให้แฟนๆแอบลุ้นเบาๆ วันลั่นระฆังเข้าสู่ประตูวิวาห์มีเบลล่าน้อย หรือวิลตัวน้อยในเร็ววัน ที่เมื่อไม่นานมานี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา แอดเชื่อว่าต้องมีแฟนๆบางคนที่แวบแรกแอบสะดุ้งเบาๆ แบบแอดแน่ๆ เมื่อเบลล่ารีโพสต์วันแต่งงานโลกใน ไอ จี ที่แอดก็ตกใจเบาๆคิดว่าเบลล่าจะประกาศงานแต่งงานแล้ว แต่พอมองดีๆก็คือเป็นการรีโพสต์จากเพื่อนของเธออีกที และเธอก็ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว ซึ่งนี่ก็เป็นเทรนด์ใน ไอ จี นะคะ ที่ไม่ใช่วันแต่งงานโลกอย่างเป็นทางการ ซึ่งวันอาทิตย์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีต่างหากค่ะคือของจริง ณ จุดๆนี้ต้องบอกเลยว่าหวานชื่นมากค่ะ ความรักสุขงอมกำลังพอดี ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวมาหลายงานแล้ว ไม่สนใจเป็นเจ้าสาวในงานของตัวเองหน่อยหรือคะแม่นาย คุณเขาก็คลั่งรักสุด พาแม่นายไปเปิดตัวหมดทุกที่แล้ว คบกันแรกๆก็พาไปให้ครอบครัวรู้จักเลย นี่ก็เป็นการบอกแบบในๆแล้วนะคะว่า คนนี้ผมจริงจังและมั่นใจว่าจะแต่งงานกับคนนี้ ต่อมาก็พาไปให้เพื่อนรู้จัก พาไปออกงานบ่อยๆ และโมเมนต์ล่าสุดก็หวานกลางคลังสินค้า ซี พี มากค่ะ ที่แฟนๆแซวพี่หมื่นล้าน พาแม่นายหญิงเบลล่ามาดูงาน หรือกำลังจะพาแฟนไปอวดกันแน่คะ